สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำการรีวิวแอปสั่งอาหารน้องใหม่นะครับ ชื่อว่า Robinhood ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์แอปจาก SCG นะ SCB นะครับ คือหรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในหน้าของแอป Robinhood นะครับ ให้ดูหน้าตาก่อนนะครับ หน้าตาของเจ้าแอป Robinhood ก็จะเป็นคือตัวนี้นะครับ Robinhood ตอนนี้ผมจะทำการทดลองเปรียบเทียบราคาแล้วกันนะครับ กับแอปสั่งอาหารชื่อดังอย่าง Grab นะครับ เดี๋ยวจะเลือกเมนูมาสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็อย่างเช่นเอาอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นเจ๊เกียง โจ๊กกองปราบแล้วกันนะครับ ก็มาดูราคานะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบสักหนึ่งเมนูแล้วกัน เดี๋ยวนี้ผมเปิดแอป Grab Food นะครับ จะ search เลย นี่นะครับ เจ๊เกียงโจ๊กกองปราบนะครับ ก็มาเปรียบเทียบราคาเป็นโจ๊กหมูธรรมดานะครับ โจ๊กหมูธรรมดาจะเห็นได้ว่าอยู่ที่ 45 บาทนะครับ ในของ Grab Food มาดูอันนี้นะครับ โจ๊กหมู อันนี้ก็ 45 บาทเท่ากันนะครับ เห็นร้านนี้คือเท่ากันทุกอย่างนะครับ ดูค่าส่งของเจ้าตัว Robinhood จะใช้ลำบากนิดนึง เพราะว่าจะไม่เห็นค่าส่งเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่เห็นค่าส่งเลย ส่วนของ Grab ครับเขาจะคำนวณค่าส่งให้ อันนี้คือระบุไว้ได้ที่ 18 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองดูร้านอาหารอื่นอีกนะครับ อย่างเช่น เอาเป็นร้านอาหารไทยแล้วกันนะครับ ผมลองเสิร์ฟเอาข้าวขาหมูแล้วกัน เป็นอาหารตามสั่งดีกว่านะครับ เอาเป็นเมนูที่คนสั่งเยอะ เช่นกะเพราครับ อันนี้จะ search เป็นชื่อร้านแทนนะครับ แต่ว่าจะ search เมนูไม่ได้อย่างของ Grab จะ search เป็นเมนูได้เลยนะครับ ผม search อาหารตามสั่งแล้วกัน เอายกตัวอย่างนะครับ เราเองอาหารตามสั่งนะครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูกับของ Grab นะครับ เห็นว่าของ Grab เวลา search มันจะ search ชื่ออาหารได้ด้วยนะครับ แต่ของ Robinhood ยังทำไม่ได้ เราเองอันนี้ไม่มีนะครับ ใน Grab ไม่มี เดี๋ยวลองหาอันอื่นดีกว่าครับ ลองเป็นอันนี้แล้วกันครับ กูโรตีชาชักนะครับ อันนี้นะครับกูโรตี MRT ลาดพร้าว จะเห็นได้ว่า เดี๋ยวมาลองดูโรตีธรรมดานะครับอันนี้36 บาทนะครับมาดูของ Robinhood โรตีธรรมดาอยู่ที่29 บาทนะครับจะเห็นได้ว่าถูกกว่านะครับ สิ่งที่ทำให้ Robinhood ถูกกว่าเพราะว่า Robinhood จะไม่เก็บค่า GP นะครับหรือว่าค่านายหน้านะครับ เวลาเราสั่งอาหารคือปกติร้านอาหารพวกนี้เขาจะบวก จากค่าอาหารเดิมไปแล้ว 30% นะครับเพื่อเขาจะขายได้ราคาเท่าเดิมเท่ากับหน้าร้านอย่างเช่นหน้าร้านขายอยู่10 บาท เขาอาจจะขายใน Grab อยู่ที่13 บาทอย่างนี้นะครับ แต่ของ Robinhood เขาจะไม่เก็บ3 บาทตรงนั้นนะครับ ก็คือจะดีกว่าตรงนี้แต่ร้านอาหาร ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับที่ผมดูแล้วก็จะ search เป็นอาหารไม่ได้นะครับอย่างเช่นผมจะอยากกินหมูกรอบ เห็นได้ว่าต้องเป็นชื่อเมนูที่มีหมูกรอบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูไอ้นี้ร้านหนึ่ง ข้าวขาหมูบะหมี่หมูกรอบนะครับเนี่ย ครัวคุณนัทเดี๋ยวลองดู แต่ของ Grab นี่จะ search ได้หมดเลยครับ search ได้เป็น รายชื่อเมนูอาหารเลยนะครับ ครัวคุณนัท ผม search อันนี้ครับนะครับ อีกอย่างจุดเด่นของ Grab ก็คือมันจะเห็นค่าส่งได้เลยนะครับ เอามาลองดูของอันนี้คือข้าวขาหมูหมูกรอบกุนเชียงใส่ไข่นะครับ69 บาท มาดูของ Robinhood เท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ69 บาท ของ Robinhood คือ69 บาทส่วนของ Grab ก็คือ69 บาทเหมือนกันนะครับแสดงว่าเท่ากัน มาเราดูค่าส่งดูเลยกันเลยนะกันครับ ต้องกดเข้าไปถึงนี้ก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าค่าส่งเท่าไหร่นี่ค่าส่ง29 บาทนะครับ ส่วนของ อันนี้จะมีให้เลือกเยอะกว่านะครับ นี่ค่าส่งอยู่ที่13 บาทเองนะครับแต่นี่จะมีเห็นได้ว่ามี small order fee นะครับอีก20 บาท แต่ของ Robinhood จะไม่มีเลยนะครับก็คือมี ค่าจัดส่งเดียว29 บาทซึ่งแพงกว่าเมื่อกี้นะครับแล้วช่องทางการชำระเงินก็คือจะมี ได้ SCB Easy นะครับที่ได้แล้วก็มี เพิ่มบัตรเครดิตลงไปนะครับ ก็มาสรุปกันเลยนะครับว่า เจ้าแอป Robinhood มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อดีนะครับที่ผมเจอก็คือ สินค้าบางร้านนะครับต้องบอกว่าบางร้านที่เช็คมา ถูกกว่าทาง Grab Food นะครับ อันที่2คือเป็นของธนาคารนะครับเราสามารถ มีการจ่ายผ่านแอป ของ SCB Easy ได้เลยนะครับ อันที่3คือเราสามารถขอสินเชื่อได้นะครับตอนนี้เป็นของ SCB ส่วนข้อเสียที่เจอนะครับข้อดีอีกอันนึงก็คือเป็นของคนไทยเองนะครับ ส่วนข้อเสียที่เจอนะครับอย่างแรกเลยเรา search ชื่ออาหารไม่ได้นะครับ ผมสมมติผม search คำว่าหมูหยอง ก็คือจะเป็นชื่อที่มีชื่อร้าน ที่มีคำว่าหมูหยองอยู่นะครับถึงจะออกมานะครับส่วน Grab เราจะหาได้ระดับถึงเมนูเลยนะครับ อย่างที่2ในทาง Grab คือจะมีเลือก option ให้เลือกเยอะกว่านะครับเช่นไม่เอาผักไม่ใส่ผักเพิ่มไข่ดาวเพิ่มไข่ต้มอย่างนี้นะครับ อย่างที่3ก็คือค่าส่งนะครับที่เช็คมาหลายๆร้านนะครับก็คือค่าส่งของเจ้า Grab จะถูกกว่าและค่าส่งของ Grab จะโชว์ขึ้นในหน้าแรกเลยนะครับที่ร้านในร้านส่วนของ SCB ส่วนของ Robinhood นะครับเราต้องเข้าไปจนถึง ขั้นตอนที่จะจ่ายเงินก่อนนะครับถึงจะมีขึ้นโชว์ว่าค่าส่งเท่าไหร่ นะครับ แต่ตอนนี้ทางของ Grab คือเขามีร้านเข้าร่วมโปรโมชั่น เยอะกว่าของ Robinhood เยอะเลยนะครับ ส่วนค่าอาหารเราต้องเช็คเป็นรายร้านเลยนะครับบางร้านก็ถูกกว่าบางร้าน SC บางร้าน Robinhood ก็ถูกกว่าบางร้าน Grab ก็ถูกกว่านะครับอันนี้ก็เวลาจะสั่ง ของเยอะๆนะครับก็ต้องลองเปรียบเทียบกันแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ลืมไม่ได้เลย ถ้าสั่งจำนวนน้อยๆของ Grab จะมีค่า small order fee นะครับก็คือถ้าเราสั่งไม่เกิน100 บาทหรือว่าประมาณอย่างนี้นะครับส่วนของ Robinhood ไม่มีนะครับเราจะสั่ง50 บาทเขาก็ส่งนะครับส่ง20 บาทเขาก็ส่งนะครับไม่มีค่าชาร์จเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ที่ผมลองสั่งมาสักระยะหนึ่งของ Grab เดี๋ยวนี้ในเมืองจะมีปัญหาตรงที่ว่า Grab เขาจะเป็นแบบ ต้องไปรับที่อื่นคือในการวิ่งรอบนึงนะครับต้องไปส่งในหลายที่ทำให้เราต้องรอสินค้านานนะครับเช่นระหว่างทางที่มาบ้านเรานะครับ ก็จะต้องไปส่งของที่อื่นก่อนหรือว่า ต้องไป รับสินค้าที่อื่นก่อนเพื่อจะไปส่งของนะครับกว่าจะมาถึงเราก็รอนาน พอสมควรเลยที่ผมสั่งมาประมาณสัก เกือบ10 ครั้งแล้วครับก็เป็นอย่างนี้เกือบทุกครั้งเลยนะครับส่วน Robinhood ไม่มีนะครับที่ผมดูคือ Robinhood ก็คือได้เร็วกว่านะครับ ก็นี้ก็เป็น รีวิวคร่าวๆนะครับของ การใช้แอป Robinhood นะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดให้ใช้ในตัวเมืองในกรุงเทพก่อน นะครับ ส่วน ทางต่างจังหวัดหรือว่าหัวเมืองใหญ่ๆ ทาง Robinhood ก็ คาดว่าจะขยายธุรกิจไปเรื่อยๆ ให้เปิดบริการไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ